Double L ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน คลิปนี้นะคะเป็น Q and A เกี่ยวกับการทำสมาธิค่ะ หัวข้อคือทำสมาธิแล้วง่วงรับมืออย่างไรดี ทำสมาธิแล้วง่วงเป็นสภาวะที่ร่างกายของเราเนี่ยได้รับการผ่อนคลายนะคะ ส่วนวิธีการรับมือเนี่ยขออนุญาตแบ่งออกเป็นสาม step ค่ะ step ที่หนึ่งคือคนที่รู้ตัวว่าง่วงก่อนที่จะไปทำสมาธิค่ะ วิธีการแก้ไขของคนที่อยู่ใน step ที่หนึ่งคือให้คุณไปงีบสักสิบนาทีค่ะ มันมีผลวิจัยนะคะว่าการงีบสิบนาทีเนี่ยเมื่อเรางีบแล้วก็ตื่นขึ้นมาจะทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นมากขึ้นค่ะ ใครที่รู้สึกว่าง่วงก่อนที่จะไปทำสมาธิก็แนะนำให้ไปงีบสักสิบนาทีนะคะ ส่วน step ที่สองคือ คนที่รู้สึกง่วงตอนทำสมาธิค่ะ วิธีการรับมือของคน step ที่สองก็คือเมื่อคุณเกิดความง่วงขึ้นมาแล้วในขณะที่ทำสมาธิ ให้คุณรู้ตัวว่าคุณง่วงค่ะ เมื่อคุณรู้ตัวว่าง่วงแล้ว สักพักให้คุณหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกแรงๆ ทำแบบนี้นะคะ ประมาณห้าครั้ง สักพักหนึ่งค่ะ ความง่วงที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเบาบางลงไปค่ะ มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่เราทดสอบลองทำกับตัวเองเลยคือ เมื่อรู้สึกง่วงตอนทำสมาธิขึ้นมาเนี่ย ก็คือนั่งหลับสมาธิไปเลยค่ะ แต่ว่าเราก็ยังรู้ตัวนะคะว่าเราหลับอยู่ สักพักหนึ่งค่ะ ร่างกายมันจะตื่นอัตโนมัติ แล้วเราจะรู้สึกว่ามันสดชื่นเหมือนตอนที่ว่าเราเพิ่งตื่นนอนใหม่ๆเลยค่ะ อันเนี้ยถ้าใครอยากจะลองทำดูก็ลองทำได้นะคะ ส่วน step ที่สามคือคนที่หลับไปเลยระหว่างทำสมาธิ ไม่รู้สึกตัวแล้ว ไม่มีสติแล้ว คนที่อยู่ใน step ที่สามเนี่ยอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงค่ะ หากคุณเผลอหลับไประหว่างที่ทำสมาธิแล้วก็ไม่รู้สึกตัวแล้ว มันจะมีจังหวะหนึ่งค่ะที่คุณกลับมารู้สึกตัว เมื่อคุณรู้สึกตัวแล้วให้แค่รู้ว่าคุณเผลอหลับไปนะคะ อย่ากล่าวโทษตัวเอง อย่าว่ากล่าวตัวเองเด็ดขาดเลยค่ะ เราอยากให้คุณเนี่ยใจดีแล้วก็อ่อนโยนกับตัวเองมากๆค่ะ ซึ่งเหตุผลที่เรากำลังจะพูดต่อไปเนี่ย จะทำให้คุณรู้ว่าทำไมคุณถึงต้องใจดีแล้วก็อ่อนโยนกับตัวเองค่ะ เราไปทำการสำรวจมานะคะว่าสาเหตุของอาการง่วงเนี่ยเมื่อเราทำสมาธิเกิดจากอะไร ผลสำรวจนะคะ คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คือความเครียดค่ะ ใช่แล้วค่ะ มันคือความเครียดค่ะ เมื่อเราใช้ชีวิตในประจำวันนะคะ มันก็จะมีความเครียดที่เกิดจากหน้าที่บทบาทที่เราได้รับใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าการเรียนหรือว่าบทบาทการเป็นพ่อแม่ลูก สามีภรรยา หรือว่าคนรักพี่น้อง ซึ่งมันจะเกิดความเครียดได้ตลอดเวลาเลยค่ะ เมื่อเราเกิดความเครียดเนี่ย ร่างกายและสมองของเรามันทำงานหนักค่ะ แล้วมันเกิดความล้าอยู่แล้ว พอเรามาทำสมาธิ ร่างกายกับสมองของเราอะค่ะ มันเลยผ่อนคลายค่ะ เมื่อร่างกายกับสมองเนี่ยผ่อนคลายไปได้สักระยะเวลาหนึ่ง มันจะไปแตะคลื่นคลื่นหนึ่งค่ะ ซึ่งคลื่นนี้มีชื่อเรียกว่าคลื่นทีต้า คลื่นทีต้านะคะ จะเกิดในสภาวะที่ร่างกายและสมองของเราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกง่วงนอน และมันก็เกิดขึ้นได้ในขณะที่เราทำสมาธิค่ะ คลื่นทีต้านี้นะคะ ก็ยังมีประโยชน์อีกด้วยค่ะ เมื่อสมองของเรานะคะ อยู่ในคลื่นทีต้า ประโยชน์ของมันก็คือลดความเครียดค่ะ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกจิตใจสงบค่ะ นี่แหละค่ะ คือประโยชน์ของการที่ว่าสมองของเราอยู่ในคลื่นทีต้าค่ะ ดังนั้นอาการง่วงที่เกิดระหว่างการทำสมาธิเนี่ย ก็เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ ที่จะเกิดขึ้นได้ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละวันเนี่ยคุณมีความเครียดสะสมมากน้อยแค่ไหนค่ะ ฟังมาถึงช่วงนี้แล้วเราก็มีคำถามนะคะว่า คุณยังคิดว่าการทำสมาธิแล้วง่วงเนี่ย เป็นการทำสมาธิที่ไม่ถูกวิธีอยู่หรือเปล่าคะ เราคิดว่าทุกคนน่าจะมีคำตอบในใจกันแล้ว และหวังว่าคำตอบเหล่านั้นจะใจดีแล้วก็อ่อนโยนกับตัวคุณนะคะ การทำสมาธิหลังจากนี้เนี่ย เราคิดว่าน่าจะสนุกมากขึ้นเลยค่ะ หากใครสนใจการทำสมาธินะคะ แล้วก็อยากจะศึกษาการทำสมาธิเนี่ย เราขอฝากหนังสือที่เราเขียนค่ะ ชื่อว่าเปิดหัวใจสู่รากฐานของสมาธิ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะสอนทำสมาธิให้เข้าใจถึงรากฐานและหลักการของการทำสมาธิค่ะ เมื่อคุณเข้าใจรากฐานและหลักการของการทำสมาธิแล้ว คุณจะไม่รู้สึกกดดัน รู้สึกง่ายแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ ภายในหนังสือนะคะ ยังใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย จึงอ่านได้กับคนที่นับถือทุกศาสนาแล้วก็ทุกความเชื่อค่ะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ขายอยู่ในแอป เมบ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปให้นะคะ เราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยค่ะที่กำลังฝึกทำสมาธิอยู่ หลักง่ายๆเลยนะคะที่อยากให้ทุกคนเนี่ยยึดไว้ตลอดเวลาเลยก็คืออ่อนโยนแล้วก็ใจดีกับตัวเองค่ะไม่ว่าจะเกิดสภาวะอะไรขึ้นก็ตามหวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังค่ะ ใครที่คิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ก็ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนเราก็ฝากหนังสือของเราไว้ด้วยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ